บ้านของคนรุ่นใหม่นะครับที่ชอบความเป็นโมเดิร์นรูปแบบบ้านที่สามารถอยู่ได้จริง ตั้งอยู่บนเนินเขา และสามารถมองเห็นวิวเขาได้อย่างชัดเจน อยู่ใกล้มากๆครับกับรถไฟความเร็วสูง และก็โรงเรียนทหารอากาศ เรามีแบบบ้านทั้งหมดอยู่ 4 แบบ ไม่ว่าจะเป็น Modern Contemporary Nordic นะครับสไตล์ Modern และก็เป็นทาวน์โฮมขนาดเล็ก ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 1,590,000 บาท เท่านั้นเองนะครับท่านไม่ควรพลาดนะครับโครงการ Golden Land มวกเหล็กนะครับ สวัสดีครับ ผมมาร์คนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Golden Land นะครับเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับอยู่ที่ตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับความพิเศษสุดของโครงการ Golden Land ของหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนเนินเขา และสามารถมองเห็นวิวเขาได้อย่างชัดเจนนะครับและที่สำคัญนะครับอยู่ใกล้มากๆครับกับรถไฟความเร็วสูง และก็โรงเรียนทหารอากาศนะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับว่าเสน่ห์ของบ้านจัดสรรแห่งนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมานะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่ในโครงการ Golden Land มวกเหล็กแล้วนะครับ โครงการ Golden Land มวกเหล็กมีขนาดของตัวโครงการอยู่ทั้งหมด 27 ไร่นะครับ และก็มีทั้งหมด 147 แปลง ตอนนี้เราขายไปทั้งหมดแล้วนะครับ 75 แปลง หรือว่า 75 หลังนั่นเองนะครับ เหลืออีก 72 หลังนะครับที่พร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของนะครับ และก็ตัวโครงการมีความพิเศษสุดมากๆนะครับ เนื่องจากว่าในตัวโครงการตั้งอยู่ในอำเภอมวกเหล็กก็จริงนะครับ แต่ตัวบรรยากาศของตัวหมู่บ้านนะครับให้ความรู้สึกพิเศษสุดเหมือนราวกับว่าท่านอยู่ในเทือกเขานะครับ เพราะว่าท่านสามารถสัมผัสกับบรรยากาศของภูเขาที่อยู่ด้านหลังของตัวแปลงนะครับ และด้านหลังของโครงการนะครับก็จะเป็นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ และก็อยู่ไม่ไกลจากตัวปตท.ของอำเภอมวกเหล็กด้วยเช่นกันนะครับ บรรยากาศมีความพิเศษสุดมากๆนะครับ ผมอยากจะพาทุกคนเข้าไปดูรูปแบบของบ้านแต่ละหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ด้านหน้าบ้านของสไตล์ Modern Contemporary นะครับ Modern Contemporary นะครับมีไทป์บ้านอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือแบบ 4 ห้องนอนกับ 3 ห้องน้ำนะครับ และก็แบบที่ 2 3 ห้องนอนกับ 3 ห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมเป็นบ้านหลังที่รอการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ถือได้ว่าเป็นแบบบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามและก็ลงตัวมากๆนะครับ ตัวขนาดของแปลงที่ดินนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 56 ตารางวานะครับ แต่พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 165 ตารางเมตรด้วยกันนะครับ เป็นบ้านแบบ 2 ชั้นนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็หลังคาสีเทานะครับ ให้รูปแบบบ้านของคนรุ่นใหม่นะครับที่ชอบความเป็นโมเดิร์นผสมผสานกับความลงตัวของรูปแบบบ้านที่สามารถอยู่ได้จริงนะครับ และที่สำคัญนะครับ มุมของบ้านหลังนี้นะครับมีความลงตัวมากๆ ผมจะให้ทุกคนไปดูฝั่งขวามือของผมฝั่งนี้นะครับจะเป็นวิวรถไฟความเร็วสูง และก็เป็นวิวเขานะครับสองหลังนี้นะครับเป็นหลังที่พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังนี้นะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เป็นแบบ Modern Contemporary นะครับมีให้ท่านเลือกอยู่ 2 แบบ แบบแรกที่ผมพาเข้าไปชมก่อนหน้านี้นะครับและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแบบ ซึ่งเป็นแบบล่าสุดของทางโครงการนะครับรูปแบบนี้จะเป็นแบบ 4 ห้องนอนกับ 4 ห้องน้ำนะครับขนาดของตัวแปลงจะอยู่ที่ 56 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ระหว่าง 165 ตารางเมตร จนถึง 185 ตารางเมตรนะครับแล้วแต่ท่านเลือกเป็นมุมที่ให้ความพิเศษสุด และก็รูปแบบของตัวบ้านก็มีความสวยงาม และก็แตกต่างจากโครงการอื่นๆนะครับท่านจะสังเกตได้ว่าตัวรูปแบบของบ้านมีความทันสมัยนะครับและก็อยู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัวอีกหลังหนึ่งและด้านหลังของตัวโครงการห่างจากโครงการประมาณสัก 200-300 เมตรนะครับในระยะนี้นะครับจะเป็นถนนด้านหลังของโครงการ และก็จะมีปตท.อยู่ด้านหลังนะครับถือได้ว่าเป็นแปลงที่มี location ที่โดดเด่นมากๆนะครับและก็แปลงที่เหลือนะครับที่ยังว่างที่จะสร้างบ้านนะครับอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นแปลงมุมที่อยู่ตรงกันข้าม และก็อยู่บนเนินเขานะครับทำให้ท่านรู้สึกได้ว่าที่ดินแปลงนี้ให้ความเป็นธรรมชาติ แต่อยู่ในเมืองของอำเภอมวกเหล็กนะครับแต่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆอีกแห่งหนึ่งนะครับส่วนของราคาของแบบบ้าน Modern Contemporary นะครับทั้ง 2 แบบนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 3,890,000 บาทจนถึง 3,990,000 บาทครับถนนในโครงการ Golden Land มวกเหล็กนะครับกว้างถึง 8 เมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีต ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับว่ารูปแบบอื่นเป็นยังไงบ้างเชิญนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่แบบบ้านนอร์ดิกนะครับขนาดของตัวที่ดินนะครับอยู่ที่ 56 ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 123 ตารางเมตรนะครับเป็นแบบบ้านที่มีห้องนอนอยู่ทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับถือได้ว่าเป็นแบบบ้านอีกแบบบ้านหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจและก็มีเสน่ห์มากๆสำหรับโครงการนะครับในส่วนของราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,890,000 บาทครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในบ้านของตัวสไตล์นอร์ดิกนะครับขนาดของตัวบ้าน 123 ตารางเมตรนะครับและก็พื้นที่บ้านทั้งหมดนะครับ 56 ตารางวานะครับพอเราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะเจอประตูที่เป็นประตูเหล็กนะครับที่แซมไปด้วยไม้นะครับผมซึ่งเป็นประตูในสไตล์โมเดิร์นนะครับแล้วพอเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะเจอโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้ 2 คันนะครับแต่ความพิเศษสุดของโรงจอดรถตรงนี้นะครับไม่มีเสานะครับแต่จะมีรางน้ำที่อยู่ตรงมุมนี้นะครับที่รองน้ำจากกันสาดนะครับผมแล้วก็ในตัวของตัวที่จอดรถตรงนี้นะครับก็จะมีการบุฉนวนกันความร้อนอย่างดีเลยนะครับทำให้ตัวโรงรถไม่ได้รับความร้อนนะครับแล้วก็มีความเย็นสบายในตัวแบบบ้านนะครับ ด้านข้างของตัวบ้านนะครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับที่เปิดโล่งเราสามารถวางต้นไม้ได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดตรงนั้นผมอยากจะพาทุกคนเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าพอเราจอดรถปุ๊บนะครับก็จะมีห้องเก็บของอยู่ขวามือของเรานะครับส่วนประตูเข้าบ้านจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะผมอยากจะพาทุกคนเข้ามาดูพื้นที่ใช้สอยที่อยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับมีความพิเศษสุดนะครับเราสามารถปลูกต้นไม้อีกแบบหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับในมุมด้านข้างของตัวบ้านนะครับจะมีพื้นที่นะครับที่แต่ลาดซีเมนต์เรียบร้อยนะครับที่อยู่ติดกับกำแพงความกว้างของตัวพื้นที่อยู่ประมาณ1เมตรนะครับและก็ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับมันจะมีจุดที่กว้างที่สุดก็คือกว้าง2เมตรด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่อยู่รอบข้างของตัวบ้านนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางโต๊ะที่จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับหรือวางต้นไม้นะครับในรอบๆด้านข้างของตัวบ้านก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับและด้านข้างของตัวบ้านก็จะมีตัวหน้าต่างนะครับที่เปิดรับอากาศนะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมานะครับ ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับก็จะมีประตูที่เป็น Digital Doors นะครับซึ่งได้รับการออกแบบอย่างสวยงามนะครับและสไตล์ของประตูก็จะเป็นสไตล์เป็นประตูไม้สไตล์โมเดิร์นด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับพอเราเปิดมาด้านในตรงนี้นะครับก็จะเจอเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับซึ่งให้ความรู้สึกพิเศษนะครับเพราะว่าห้องโถงตรงนี้ท่านสามารถวางโต๊ะวางเก้าอี้และก็วางตู้นะครับพร้อมจุดจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่วางโซฟาได้อย่างดีเลยนะครับที่บ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านที่มีขนาด3ห้องนอนกับ2ห้องน้ำนะครับด้านล่างจะเป็นพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยนะครับถัดจากห้องโถงนะครับเดินตรงเข้ามานะครับก็จะเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอน master นะครับห้องนอน master พอเข้ามาด้านในนะครับห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดอยู่ประมาณ4เมตรคูณด้วย3เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่กว้างด้วยเช่นกันนะครับและด้านในของตัวห้องนอนเนี่ยนะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ในตัวแล้วก็มีหน้าต่างนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดเพื่อรับลมด้านนอกได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามารถสัมผัสกับบรรยากาศข้างนอกได้อย่างดีนะครับอีก2ห้องนอนนะครับก็อยู่ติดกันนะครับก็คือห้องนอนแรกก็คือห้องนี้นะครับขนาดของตัวห้องนอนจะมีความกว้างอยู่ประมาณ3คูณ3เมตรนะครับและก็อีกห้องนอนหนึ่งนะครับที่อยู่ติดกันเลยนะครับขนาดห้องนอนเท่ากันนะครับก็คือห้องฝั่งนี้นะครับจะเป็นห้องนอนขนาด3คูณ3เมตรนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการที่จะใช้ประโยชน์ในตัวบ้านนะครับท่านสามารถปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์ในห้องแต่ละห้องได้นะครับซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ2ห้องนอนที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับก็จะมีห้องน้ำห้องนี้นะครับที่เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับในระหว่างที่เข้ามาในตัวบ้านนะครับพอเข้าประตูมาด้านขวาห้องนี้ก็จะถือได้ว่าเป็นห้อง living room นะครับหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับจะอยู่เชื่อมติดกับห้องครัวที่อยู่ติดกันในมุมนี้นะครับห้องนี้จะเป็นห้องครัวนะครับหน้ากว้างของตัวห้องครัวจะกว้างอยู่ประมาณ2เมตรนะครับในส่วนของความลึกจะลึกอยู่ประมาณ4เมตรนะครับ ตอนนี้ทางโครงการนะครับได้ก่อซิงค์ขึ้นมานะครับแล้วก็ชั้นเพื่อที่จะวางที่ล้างจานนะครับแล้วก็จะวางเตาที่เป็นเตาไฟฟ้าตรงนี้นะครับท่านไหนที่สะดวกที่จะติดฮูดเราสามารถเจาะตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทะลุไปเพื่อเป็นการระบายอากาศหรือจะมีประตูที่เปิดออกด้านนอกตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ระบายอากาศของตัวบ้านที่เป็นด้านข้างนะครับ ถัดจากห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับก็จะมีบันไดซึ่งเป็นบันไดที่สามารถขึ้นไปชั้นลอยได้นะครับจุดเชื่อมของบันไดก็จะอยู่ติดกับตัวประตูที่เปิดไปหน้าบ้านได้ด้วยเช่นกันนะครับนอกจากจุดนี้แล้วนะครับเราสามารถขึ้นไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ด้านบนซึ่งเป็นชั้นลอยซึ่งท่านสามารถที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับในหลายๆวัตถุประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นที่หิ้งพระนะครับหรือว่าเป็นห้องพระหรือจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับตรงนี้ถือได้ว่าเป็นอีกกิมมิคหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับชั้นลอยตรงนี้นะครับถ้าเป็นต่างประเทศนะครับท่านสามารถกั้นจุดตรงนี้อีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะเป็นห้องนอนได้ด้วยเช่นกันนะครับถือได้ว่าเป็นแบบบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับที่มีความแปลกและก็มีความสวยงามมากๆนะครับอีกมุมหนึ่งของชั้นลอยนะครับก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่นะครับที่เราสามารถเปิดเพื่อที่จะรับลมด้านนอกได้นะครับทั้งสองบานซึ่งตรงนี้เองนะครับให้บรรยากาศดีนะครับแล้วก็ลมโกรกได้ตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่แบบบ้านที่เล็กที่สุดของโครงการนะครับก็คือทาวน์โฮมสไตล์นอร์ดิกนะครับเป็นทาวน์โฮมที่มี 2 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำนะครับเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอโรงจอดรถนะครับจอดรถได้เพียงแค่ 1 คันนะครับและส่วนด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะครับตอนนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับท่านสามารถต่อเติมตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ทำครัวก็ได้หรือว่าจุดที่ทำครัวท่านสามารถต่อเติมด้านหลังก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับด้านในของตัวบ้านนะครับเมื่อเราเดินเข้ามานะครับจะเจอประตูบานเลื่อนที่เป็นประตูกระจกนะครับพอเราเดินเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นตัวบรรยากาศของตัวบ้านนะครับส่วนนี้ของตัวบ้านนะครับจะเป็นห้องโถงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วจุดนี้จะเป็นจุดนั่งเล่นนะครับเป็นห้องนั่งเล่นนะครับแล้วตรงกันข้ามห้องนั่งเล่นทั้งสองห้องนะครับจะเป็นห้องนอนนะครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนด้านหน้านะครับที่อยู่ติดกับตัวหน้าบ้านนะครับห้องนอนตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ประมาณ4เมตรนะครับส่วนความลึกก็จะลึกอยู่ประมาณ3เมตรเศษนะครับโดยประมาณแล้วก็จะอยู่ประมาณ12ตารางเมตรนะครับและพอเดินเข้ามาอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเจอห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับที่อยู่ถัดกันนะครับก็คือห้องนี้นะครับ sizing ของตัวห้องนอนนะครับขนาดของตัวห้องนอนจะมีความใกล้เคียงกันนะครับห้องนอนห้องนี้จะอยู่ประมาณสัก3เมตรคูณด้วย3เมตรครึ่งนะครับจะย่อมกว่าห้องที่อยู่ด้านหน้านิดหนึ่งนะครับในส่วนของห้องนอนที่2นะครับก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับอันนี้นะครับก็คือบรรยากาศของตัวห้องน้ำนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้ามีชักโครกแล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำนะครับส่วนท้ายของห้องน้ำก็จะอยู่ติดกับห้องซักล้างครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ติดแล้วก็อยู่ด้านท้ายของตัวบ้านนะครับ ในห้องน้ำก็จะมีชักโครกมีอ่างล้างหน้าฝักบัวนะครับที่อยู่ด้านในของตัวบ้านนะครับถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นจุดที่อยู่ด้านท้ายของตัวบ้านนะครับโดยปกติแล้วนะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาจะปล่อยพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านอยู่ในระยะประมาณสักเมตรครึ่งนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับเพิ่มเติมต่อเติมนะครับให้เป็นในรูปแบบของห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องซักล้างนะครับอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับหน้ากว้างของตัวบ้านน่าจะกว้างอยู่ประมาณ6เมตร 5-6 เมตรได้นะครับส่วนความลึกจะลึกอยู่ประมาณสักเมตรครึ่งได้นะครับท่านสามารถเป็นเจ้าของทาวน์โฮมหลังเล็กหลังนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,590,000 บาทครับ โครงการ Golden Land มวกเหล็กนะครับถือได้ว่าเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่มีความสวยงาม และก็ลงตัวและก็มี location ที่ดีมากๆนะครับเนื่องจาก location ของตัวแปลงตั้งอยู่ในอำเภอมวกเหล็กนะครับแต่บรรยากาศของตัวแปลงให้ความรู้สึกแตกต่างจาก location ของตัวที่ตั้งของตัวโครงการนะครับเนื่องจากว่าตัว location ของตัวโครงการนะครับตั้งอยู่บนเนินเขา ท่านสามารถสัมผัสบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติวิวเขาและอยู่ไม่ไกลครับกับรถไฟความเร็วสูงนะครับและที่สำคัญนะครับในตัว location ของตัวโครงการ Golden Land มวกเหล็กนะครับตั้งอยู่ท่ามกลางของจุดท่องเที่ยวและก็จุดสำคัญของทางอำเภอมวกเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนทหารอากาศนะครับอยู่ห่างจากเราเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับปตท.ก็อยู่ด้านหลังของโครงการแต่ถ้าเราขับรถมาก็จะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับอยู่ห่างเพียงแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับน้ำตกมวกเหล็ก3 กิโลเมตรตลาดอสค3 กิโลเมตรและก็กลางดงก็เพียงแค่9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับสะดวกมากๆเช่นเดียวกันนะครับมุ่งหน้าจากตัวจังหวัดสระบุรีมาทางโคราชนะครับตัวแปลงก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับสังเกตง่ายๆครับจะเจอนมไทยเดนมาร์กนะครับอยู่ด้านขวามือหลังจากนั้นให้ท่านเลี้ยวซ้ายนะครับมาบนถนน 2224 นะครับตรงเข้ามาจะผ่านโรงเรียนอาชีวะมวกเหล็กนะครับจนเจอโรงเรียนทหารอากาศนะครับข้ามทางรถไฟจะเจอปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือตรงมาประมาณสัก200 กว่าเมตรนะครับก็จะเจอแยกต้นแขนะครับให้ท่านเลี้ยวขวาเข้ามาประมาณ800 เมตรแล้วก็จะเจอป้าย Golden Land อยู่ด้านขวามือนะครับเลี้ยวเข้ามาประมาณสัก300 เมตรตัวโครงการก็อยู่ด้านขวามือของท่านนะครับ ไหนที่กำลังจะมองหาบ้านนะครับโดยเฉพาะบ้านที่เป็นบ้านจัดสรรวิวสวยสาธารณูปโภคครบและก็อยู่ในท่ามกลางของความเป็นธรรมชาติแต่อยู่ในตลาดเลยนะครับอยู่ในเขตของเทศบาลท่านไม่ควรพลาดนะครับโครงการ Golden Land มวกเหล็กนะครับถือได้ว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับท่านสามารถที่จะแวะเข้ามาชม เรามีแบบบ้านทั้งหมดอยู่ 4 แบบนะครับให้ท่านเลือกไม่ว่าจะเป็น Modern Contemporary นะครับเป็น Nordic นะครับสไตล์ Modern และก็เป็น Town Home ขนาดเล็กนะครับราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถือได้ว่าเป็นราคาที่ไม่แพงและก็เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเราที่เบอร์ตามนี้นะครับแล้วก็ท่านสามารถแวะเข้ามาชมโครงการโดยการที่ทำนัดกับทางโครงการล่วงหน้า 1 วัน เรามี sales office อยู่ที่นี่เรามีพนักงานเซลล์ต้อนรับท่านนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามพบกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ